ครับ
ครับโอเคครับอยากให้เจมมาครับพูดถึงโครงการ ช้าง Thailand Junior Golf Circuit ในวันนี้เลยครับความรู้สึกที่มาร่วมโครงการ
ได้ครับ คือต้องบอกว่าช้าง Thailand Junior Golf Circuit สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือเป็นการแข่งขันระดับประเทศเลยที่จะทำนำพาเยาวชนไปสู่ระดับโปรโปรระดับโลกนะครับจริงๆต้องบอกว่าทางช้างเนี่ยเขาจัดมาแล้ว สิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วเขาทำต่อเนื่องแล้วก็มีโปรหลากหลายท่านที่เป็นเยาวชนเนี่ยแล้วก็ไปถึงระดับโลกแล้วจริงๆ อย่างเช่นโปรกันเจริญกุลอย่างนี้มีโปรฟีเวอร์โปรนิ้งนะครับแล้วก็มีโปรเลแล้วมีอีกหลายๆคนมีโปรมิมด้วย ซึ่งมีหลายๆคนที่ไปถึงดวงดาวใช้คำนี้แล้วกัน ซึ่งเป็นเด็กที่มาจากโครงการนี้ทั้งนั้นเลยครับผม
โอเคครับน้องๆที่มาร่วมโครงการนะครับ
อืม
จะได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับ
ผมว่านอกจากประสบการณ์ของการมาเข้าแคมป์หรือ golf circuit นี้แล้วนะครับเขายังได้ฝึกเรื่องของสมาธิเรื่องของระระเบียบวินัย แล้วที่สำคัญคือ enjoy และเรียนรู้เกี่ยวกับกีฬากอล์ฟเพราะว่าทุกคนที่มาเนี่ยต้องชอบตีกอล์ฟเหมือนผมสมัยเด็กๆครับผมก็เริ่มตีกอล์ฟตั้งแต่เด็ก พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเค เราอยากพัฒนาแต่พอพัฒนาเนี่ยต้องต้องมีคนดูแลดีๆ ซึ่งต้องบอกว่าช้างเนี่ยเขาดูแลดีแน่นอนเพราะเขาทำมา สิบเอ็ด ปี เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องกอล์ฟชอบกอล์ฟเนี่ยอยากแนะนำเลยครับให้มาที่ช้าง Thailand Junior Golf Circuit สองพันยี่สิบห้า ครับ
กิจกรรมที่แข่งบนเวทีวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกไหมสนุกไหมครับกิจกรรม
ผมเป็นบอดี้การ์ดคุณฮะคุณตอบได้เลยฮะ
ครับ ไม่ก็สนุกครับจริงๆ อย่างที่มันเป็นอารมณ์เหมือนว่า เวลาเราต่อให้จะเป็นแคมป์หรือไม่แคมป์หรือออกรอบเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเมื่อกี้บนเวที คือมีความตื่นเต้น มีความแบบลุ้น มีการเล่นเกม มีการบัฟกันไปบัฟกันมา ซึ่งอะอะไรแบบเนี้ยมันคือบรรยากาศของการไปเข้าแคมป์หรือบรรยากาศของการตีกอล์ฟซึ่งเป็นเป็นเสน่ห์ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ตีอาจจะชอบครับผม
โอเคครับถามพี่อาร์ตนิดนึงสนามแรกที่เอาพายครับพี่พี่อาร์ตมีคำแนะนำหรือว่าเคล็ดลับอะไรมาแนะนำน้องๆ
สนามแรกที่เอาพายเคล็ดลับผมว่าเรื่องของการซ้อม
อืม
นะฮะแล้วก็เตรียมร่างกาย
อืม
อย่างแรกคือนอนให้พอฮะ
ครับ
เรื่องการที่นอนพอเนี่ยอันดับแรกของการเล่นกอล์ฟเลยเพราะถ้าเกิดนอนไม่พอนี่คือมันจะจะเกิดหายนะต่อต่อเนื่องตามมาเยอะมากนะครับซ้อมให้เยอะนอนให้พอกินให้ดี
อืม ใช่ ครับผม อืม
อันนี้ช่วยได้เยอะครับ
สุดท้ายครับพี่ถามทั้งสองคนนิดนึงครับว่าอยากให้เชิญชวนคนมาร่วมโครงการครับ
ครับเมื่อกี้คุยกับเจมมาว่าโครงการนี้ตอนสมัยเราเด็กๆไม่มี
อ่า ไม่มีแบบไม่มีเข้มข้นขนาดนี้
เสียดาย
ใช่
นะฮะดังนั้นดังนั้นตอนนี้ถ้ามีแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะเลย
ไม่ต้องคิดเลยใช่ครับผม
มาเลยครับเพราะว่าอย่างอย่างน้อยที่สุดประสบการณ์ที่มันหาซื้อไม่ได้อะ
ใช่
ตรงนี้มอบไปกับลูกคุณได้อย่างแน่นอน
แล้วที่สำคัญก็คือมันจะเป็นแคมป์ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมีรอบ final ด้วยครับ รอบ final เราจะเหลือ ยี่สิบหก คน แล้ว ยี่สิบหก คนที่ว่าในรอบ final แคมป์เนี่ยจะได้ไปเจอกับโปรระดับโลกมาสอน ซึ่งอันเนี้ยความเข้มข้นจากที่มันเข้มข้นอยู่แล้ว มันจะเข้มข้นขึ้นไปอีก แน่นอนว่าใครที่ได้เข้ารอบหรือใครที่มาเนี่ยคือได้อะไรกลับไปแน่นอนครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนสนใจในเรื่องกอล์ฟครับ
จริงๆแค่สมัครเข้ามาเจอเราสองคนก็ยิ่งกว่าระดับโลกนะฮะ
ใช่ครับผม
เรียบร้อยครับ
โอ้โหเยอะเลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวพี่อาร์ตรอก่อนนะเดี๋ยวพี่อาร์ตรอก่อน
เอาก่อนไหม
หรือพี่อาร์ตหรือหรือหรือพี่อาร์ตจะเอาก่อนเจมส์
ผมผมผมก่อนก็ได้ฮะ